วันนี้ก็มีลูกค้าทางไกลจากอำเภอเมืองครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นี่ครับลูกค้า มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มาซื้อเครื่อง แซด ที คูโบต้า แซด ที ร้อย ร้อยนะครับร้อยพัดนะครับ
แสนเลยครับ
หรือว่า ดี ไอ พัดนะครับ นี่ครับ
ผู้ใดบ่มีเงินแสนจะมา บอกเลย
อ๋อรุ่นนี้รุ่นเป็นรุ่นพัดนะครับผม รุ่นพัดนะครับไม่มีไม่มี ดี ไอ นะครับผม รุ่นนี้ไม่ใช่ Direct นะครับ แซด ที ร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างเขาลองเครื่องเลยนะครับ
เจริญมาเสร็จ
นี่ครับ
ทางของเรา
เดี๋ยวลองเครื่องให้ลูกค้าครับ ก็ได้เติมน้ำมันเครื่องน้ำผงกันสนิมเรียบร้อยนะครับผม เครื่องยนต์ก็รับประกันสามปีนะครับตัวนี้ สตาร์ทติดง่ายครับเสียงนิ่มครับผม แล้วเปิดเปิดปิดไฟหน้านะ
เอาไปเอาไปเลยที่เพิ่มไปแล้ว
เปิดอีกทีนึง
ไม่เอาไปเลยนะครับ
อ่า โอเค
ได้ได้เพิ่มไปสายพานแปดทิปที่เก้าก็ได้แปดทิปก็ได้ครับ
เอา เอาเบาๆครับเบาๆ เดี๋ยวฟังเสียงเดินเบาเครื่องนะครับ
ปิดเปิดไฟมันจะดูรอบๆฝาครอบคันเร่งนะครับ ไฟจะดูเดี๋ยว
นะครับเสียงเดินเบาเครื่องนะครับ
ใส่ ความจะอยู่ด้านหลัง
เสียงนิ่มมากครับผม
นิ่ม
คูโบต้า แซด ที ร้อยพัดนะครับ
เราอยากร่วมกบ
เอาละเอาละ
ร่วมกบดี
นี่ครับก็ลองเครื่องเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็มารับนะจากกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับรถลูกค้าเรา ขับมาถึงหน้าร้านเลยครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรครับผม ขับมาร้อยกว่าโลนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็มาชมที่ร้านเราก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรสั่งจองเราก็ไปส่งให้ได้นะครับถ้าอยู่ไกลก็ส่งทางไปรษณีย์ถ้าอยู่ใกล้ก็ ส่งให้ได้นะครับถึงหน้าบ้านครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปดีๆเข้ามานะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจทางร้านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับนี่ครับสวัสดีครับ